ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น LG นะครับ ไซใบไซนะครับ โอเค ตัวนี้แล้วกันมีปัญหา คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานเนาะตอนนี้ หรือทำงานแล้วตัดนะครับ รุ่นนี้ โมเดล on GC-B207BLQ นะครับ กระแส 1.5 แอมป์260 วัตต์นะครับ โอเค อาการก็คือคอมตอนนี้ ล่าสุดนี่ เพื่อนช่างเราไปซื้ออะไรมา อันนี้ก็มีทำความสะอาดตัวนี้ แล้วก็มีปัญหาเปลี่ยนชุด ตัวรีเลย์สตาร์ทใหม่ overload ใหม่แล้วก็ คอมทำงานแล้วก็ ทำแล้วก็ตัดเนาะ เดี๋ยวมาดูอาการก่อนเดี๋ยวจะมาจับกระแสให้ดู รุ่นนี้ มันจะมี cap run cap start นะฮะรุ่นนี้ จับกระแสแป๊บนะ วางในความเสียบปลั๊กแล้วกันผม จะถ่ายให้ดูนะครับ จับสีแดงเนาะ เสียบปลั๊กรอแป๊บหนึ่ง อันนี้มี cap run cap start นะครับ ตึกตัก คอมก็เบอร์นี้ ทำงาน 2.97 โอ้แอมสูงนะ ถอดปลั๊กเลยครับ ทำงานอย่างนี้มันร้อนแน่ สตาร์ทออกได้ ตัวเดิมอยู่นี่นะฮะเดี๋ยวแกะดูโครงสร้างตัวเดิมกัน จะมี cap run start ด้วย แกะดูกัน2 แอมป์กว่าเลย เกินเพจนะ ใช่ไหมแกะแล้วนะครับ EDC ตัวนี้เป็น3ขานะครับ3ขา ตัวนี้ เอาขานี้ เชื่อมกับ PTC นะครับขาลอย สองขานี้ สองขานี้ ขานี้กับขานี้ถึงกันนะครับ ขานี้ตรงนะครับ เป็น common แล้วนะตัวนี้ PC มันจะแปลกๆอยู่นะครับ ต้องระวังนะ LG เนี่ย ทำงานได้แต่ว่าไอ้นี่นะ จะต้องดูโครงสร้างตัวใหม่ สายนี้ก็เสียบเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
สายนี้ก็เสียบก็ ตัวนี้ สีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงิน เข้านี่นะครับ คอมมอนสีดำ สีชมพูกับ แดงอยู่ข้างบนอยู่ฝั่งเดียวกัน ขานี่นะ อยู่ท่านี้ เฮ้ย อยู่ท่านี้ มันกลับกันหรือเปล่า
ใช่ครับกลับกัน
ขามันกลับกันน่ะ
ครับผม
อันเดิมมันก็อยู่อย่างนี้ฮะไอ้ชมพู
ใช่ครับ
ชมพูแดงนี่ฮะ
ตัวเดิมผมถ่ายรูปไป
ขอหน่อยครับ ใคร รุ่นนี้มันต้องแกะดูขาด้วยนะครับมันขามันจะสลับนะ เพราะเมื่อกี้มันสตาร์ทออกแต่ว่ากระแสเกินครับ ขอลบก่อนหน้านี้นิดนึง แผง ช้อนอยู่ข้างบนนะ นี่ครับตัวภาพเดิมนี่ก็ต่อไว้เดี๋ยว ให้แมวดูกัน ชมพู ชมพูเป็นสตาร์ทแน่นอนละ แดงกับน้ำเงินเดี๋ยว อยู่ท่านี้เนาะ
ครับผม
เผื่อใครต้องใช้นะถ่ายเก็บแดงน้ำเงิน สตาร์ท ตัวนี้น่าจะเป็น ชมพูสตาร์ทนี่น่าจะเป็น run นะ ให้เป็นไอ cap run แดงเป็น run แล้วป่ะเดี๋ยวดูข้างบนก็ได้ โอเคให้ดูหน้าตาซ็อกเก็ตก่อนนะครับอยู่ท่านี้เนาะ อันเดิมเขากับอันใหม่ เดี๋ยวไปดูสาย ด้านบนนะครับ cap run cap start ที่แน่มาดู cap ก่อน cap น้อยเป็น run นะครับเดี๋ยวโอเค อ๋อ5ไมโครสีชมพูเป็น run นะครับ สตาร์ทสีแดงโอเค สรุปสีแดงสตาร์ทนะครับ32ไมโคร run ที่5ไมโครนะครับนี่ดูสเก็ต สีน้ำเงินเป็น common นะครับ สีน้ำเงินเป็น run นั่นเอง สตาร์ท เอ้ยเป็นสตาร์ทสีน้ำเงินเป็นสตาร์ทโทษที เป็นไอ้ common คล้ายๆ common นะ run ชมพู สตาร์ทแดง โอเคดูจากสีเอานะครับ เนี่ย คราวนี้ทำยังไงก็ได้ให้ขาที่ตัวที่ซื้อมาใหม่ให้มันเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ ปัญหา กีตัวนี้แดงอยู่นี่ฮะ แดงน้ำเงินชมพู เพราะตัวนี้มันผ่าน PTC นะสายสองข้าง นะ แดง ไอ้แดง น้ำเงินชมพู เพราะตัวนี้จำตรง น้ำเงินจำตรงสี ดำเป็น common ขากลาง โอเคเดี๋ยวเขาถอดตัว PTC ตัวใหม่มาก่อนนะ เช็คโอห์ม PTC ตั้งโอห์มนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ต้องวัดขานี้ขานี้นะ ถ้าดีมันต้องวัดขึ้นนะครับ ขาตรงข้ามกัน เดี๋ยวเหมือนตัวนี้ PTC ตัวใหม่ ตัวนี้จะขึ้น14โอห์มนะครับ สตาร์ทนะสตาร์ทได้อยากแกะดูโครงสร้างตัวนี้นะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้ขามัน ถ้าจะแปลงก็คือต้องทำขาให้เหมือนตัวนี้นะครับ ถึงจะใช้กันได้ ตัวนี้แกะมาแล้วนะครับ ขาเดี๋ยวเราต้องทำขาให้เหมือนตัวนี้ ขานี้ต้องลอย ต้องมีการย้ายขานะครับนะ ตัวนี้ ขาบน เดี๋ยวต้องย้ายขาเดียว เดี๋ยว PTC ขานี้มานี่ เดี๋ยวนะจะได้ป่ะนะ ต้องตัดขานี้ หรือว่าตัดขานี้ ตรงท่านี้ ฝั่งนี้ต้องย้ายมานี่ฝั่งนี้ ขอแปลงขาแป๊บนึงครับ โอเคในกระเป๋าก็มี PC ตัวหนึ่งนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะขามันจะตรงกันหน่อย ตัวนี้ดูแล้วไขว้ต้องตัดขาตัวนี้ มันจะมีปัญหา ขา PC คนละด้าน ตัวนี้จะง่ายหน่อย ตัวนี้ PTC ตัวนี้เป็นขาแบบอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ตรงข้ามกันด้วย เดี๋ยวดูกันนะตัวไหนง่ายสุด หล่นออกมาดู ตัวนี้น่าจะง่ายกว่ามาก ตัวไหนง่ายตัวนั้นนะครับ เพราะตัวนี้ขามันมีแบบประกบตรง สองขา ตัวนี้ด้าน ล่าง สองขาก็สลับกันเฉย ย้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับตัวนี้ จะมาแปลงตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ยากนะครับ นอกตัวสีน้ำตาลง่ายกว่า ย้ายขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาเฉย แล้วก็ตัดออกขาหนึ่งนะครับ สรุปตัวนี้ก็มีปัญหา ขาไอ้ฝั่งนี้ลงล็อกนี่ไม่ได้ ย้ายฝั่งก็ง่ายอยู่นะครับ ง่ายสุดครับ เปลี่ยน PC ขาเดิมครับ ตัวนี้แตกระเบิดใช่ไหมเอาออกเอาตัวใหญ่ ตัวเล็กนี่ใส่ไม่ได้นะครับตัวเล็กนี่ใส่กันไม่ได้ต้องเอาตัวใหญ่ตัวนี้ใส่นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวใหญ่ จะมาย้าย PTC แล้วกัน โอเคครับกด PTC ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นะครับนี่ตัวเดิมนะฮะขาเดิมนี่ยังดีนะมันระเบิดไปนะตัวเดิมเนี่ย ส่วนมากจะไฟเกินไฟตกมา วัดโอห์มขานี้กับขานี้นะฮะขาจะตรงข้ามกัน นะฮะ17 โอห์มนะครับ โอเคก็สรุป ใช้ขาเดิม ง่ายสุดแล้ว เพราะว่าขาแต่ละตัว พูดง่ายของ LG ต้องใช้ของเดิมเขานะครับ ต้องใช้ไอ้ ถูกไหมเนี่ยถูกนี่หว่า ช่างสลับ ตัวนี้ก็ฝาเดิม ก็ใช้แค่2ขา นี่นะครับ ปัญหาคือแอม ตอนที่สตาร์ทแล้วแอมมันมากนะครับกินกระแสเกิน ปัญหาใช้ไปสักพักคอมก็จะร้อนแล้วก็ตัด โอเค ตัวนี้ก็เสียบเหมือนเดิม น้ำเงิน แดง แล้วก็ชมพู ไอ้นี้แดงเป็นสตาร์ทนะครับ ชมพูเป็น run นะ เห็นไหม โอเคตามภาพเดิม นี่นะครับยืนยันนะครับ โอเค เดี๋ยว ใช่ไหมจับกระแสอีกทีนะครับ จับแสงนี้อีกที กี้มันกินไฟเยอะนะครับ วางเสียบปลั๊กครับ เฮ้ยเดี๋ยวจับผิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ จะมาจับผิดด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวจับสีดำสิ กี้ไปจับสีแดงไงช่าง ดำเป็นคอมมอนอ่ะ เอาใหม่ สตาร์ทออกแต่ต้องกินกระแสน้อยด้วยนะครับ โอเคเสียบต้องรอแป๊บนึงนะเสียบปลั๊กแล้ว ต้องกินน้อยๆ3 แอมป์ 2 แอมป์ แรกๆก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะ มันต้องลดลงอย่างนี้นะครับถึงจะใช้ได้ ถ้าไม่ลดใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยรอดแน่นอนถ้า1 แอมป์หน่อยๆเนี่ยรอดนะครับ ถ้าแอมป์มากๆเหมือนเมื่อกี้จะไม่รอดนะครับ นี่แหละว่าทำไมต้องใช้ของเขานะครับ เป็นไปได้เวลาซื้อก็ให้ซื้อของLG โดยตรงนะฮะของเบอร์นี้นะครับคอมเบอร์ LX 100 LA AJH นะครับ กระแสที่ทำงานอยู่ก็ 1.64 แอมป์นะครับ จะดูท่อหายร้อนไหมโอเคนี่ก็จะร้อนนะครับ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วล่ะใช้ได้ครับ กินไม่เกิน2แอมป์ใช้ได้ เดี๋ยวดูที่เพจเขาอีกทีนะครับคอมเพรสเซอร์ ต้องได้ตามเพจนะครับ เพจว่า1เท่าไหร่ 1.5 1.50 นะครับโอเคเกินนิดหน่อยไม่เป็นไร เกินนิดเดียวนะครับก็มีบ้าง ก็ถือว่า โอเคแล้ว ใช้ได้นะครับ เพราะว่าแรกๆก็จะทำงานนิดนึง เดี๋ยวรอดูแผง ระบายความร้อนตัวนี้ ตัวนี้ก็รอ สำคัญต้องพยายามทำความสะอาดฝุ่นตรงนี้นะครับ แผง แล้วก็ตั้งก็ให้ระบายความร้อนให้ดี LG นี่ที่จะมีปัญหาโอ้โหนี่ฝุ่นเยอะเลย นี่ต้องเอาน้ำฉีดหน่อยนะพี่
ฉีดได้ใช่ไหมครับ
ฉีดได้ฉีดได้เนี่ยฉีดแล้วก็ น้ำใส่ยางฉีดแล้วก็ซับน้ำตัวนี้ครับซับออกเอา เนี่ยมันตันฝุ่นนะครับเนี่ย มันจะมีปัญหาครับฝุ่นยังอยู่อยู่เพราะว่ามันต้องดูดลมผ่านให้ได้ดีๆ ใส่ยางปั๊มน้ำฉีดก็ได้แล้วแล้วก็ซับน้ำออกเอาอันนี้ นี่ก็ขึ้นเรื่อยอยู่นะ อ๋อ 1.9 แล้ว รอดูก่อน อ๋อมันไม่ได้ครอบฝาตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ต้องฉีดหน่อยแล้วมั้งเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันระบายความร้อนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ ระบายความร้อนไม่ได้ก็จะตัดเหมือนกันนะรุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวปั๊มล้างแอร์นะฉีดหน่อย ดำปีเลย ค่อยเช็ดเอานะฮะ โอเคนี่ ใช่ไหมให้ดู ความดำนะครับ ฉีดออกแล้ว โอ้ด้านในหน่อยนึง ต้องไฟส่องฮะดูว่าเกลี้ยงเก่า เอาละที่เหลือก็ซับน้ำออก พอละ มันก็มีกระแสแอมป์ขึ้นเรื่อยๆนะคอมมันจะน็อกนะครับ โอเวอร์โหลดจะตัดนะครับ ถ้าระบายความร้อนไม่ดี โอเคครับตอนนี้ก็ซับออกแล้วนะครับ นี่ ดำปีนะครับ โอเคต่อไปก็ คราวนี้ก็ต้องปิดฝานะครับแล้วไป จับกระแสด้านบนแทนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ปิดฝา ระบายความร้อนแล้วนะครับจะจับกระแสด้านบน มาขอเก้าอี้หน่อย ช่างแมวจับกระแสตรงนี้นะครับ โอเคพี่เสียบปลั๊กเลยครับ จะขึ้น 1.2 แอมป์หน่อยนะครับตอนที่ชาร์จ C ครั้งแรก แล้วรีเลย์ก็ตัดไป บอกคือนี้นะแล้วก็รอหน่วงแป๊บนึงนะครับ โอเค ตัวนี้จับกระแสรวมนะครับทั้งพัดลมทั้งอะไรต่างๆ ตอนนี้สตาร์ทแรกๆอยู่ที่ 2 แอมป์ สักพักก็เริ่มลดนะครับ โอเค 1.6 1.5 นะครับ เดี๋ยวรอดูสักพักครับ 1.4 นะครับ ตอนนี้ 1.4 แอมป์ แต่ยังไงต้องดูเรื่องพัดลมด้วยนะครับ ดูว่าพัดลมดูดเข้าฝั่งนี้นะครับ ลมร้อนออกฝั่งนี้นะครับ นี่ถ้าหันด้านหน้าเข้าตู้เย็นก็ ลมเย็นดูดเข้า ด้านซ้ายเนาะออกขวาลมร้อน ต้องมีลมออกนะครับฝั่งนี้ ถ้ามีถุงพลาสติกก็เอาผ้าเนี่ยเอาผ้านะพี่ ผ้าก็ได้ เนี่ยมันต้องดูดผ้าเข้าไปได้นะตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เป็นถุงพลาสติกจะเห็นชัดนะครับ ก็ดูดลมเย็นเข้าไปได้ แต่สำคัญกระแสเมื่อกี้กระแสมันเพิ่มนะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่จากล้างแล้วเหลืออยู่ที่ 1.2223 นะครับเดี๋ยวรอดูสัก 5 นาทีนะครับ อุณหภูมิด้านหน้าเขาตั้งไว้เลยนะครับนี่ลบ ต้องฟิต-15ฝั่งซ้ายเนาะฝั่งขวาแค่ผลัก6องศานะครับเท่าที่เห็น โอเคครับตอนนี้มาดู จากการล้างแล้วนะครับตอนนี้เหลือ 1.18 นะครับ ถูกมากนะฮะค่าไฟตอนนี้ จากเมื่อกี้ขึ้นฟืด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  <laughs> ต่างกันเยอะครับล้างกับไม่ล้างแล้วก็ครอบฝานะครับ โอเคผ่านนะครับ ใช้ได้จะได้รอดโอเคยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการนำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน รุ่นนี้ cap run cap start ไม่ค่อยเสียนะครับ ก็พยายามล้างนะครับล้างทุกๆ1 ปีนะด้านหลังจะดีนะครับก็ช่วยวงจรเขา switching AC switching ตัวนี้ก็เบอร์ STR G6351 นะครับ supply